รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการคนครองธรรมค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของพี่น้องในพื้นที่ของบ้านห้วยเงาะอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ วัดอรัญวาสิการาม หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันดีว่าวัดห้วยเงาะนะคะ ที่อยู่คู่พื้นที่มากว่า 300 กว่าปีค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญและเป็นที่พึ่งทางใจของพี่น้องในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ
ทำอะไรอยู่น่ะ
กำลังแชร์ข่าวน่ะสิว่าลงทุนกับบริษัทเนี้ยได้ทุนกลับมาเร็วแถมได้กำไรเยอะมากด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ เช็คดีแล้วหรือยังว่าข่าวนี้มีแหล่งที่มายังไง และมีข้อมูลน่าเชื่อถือจริงหรือเปล่า แชร์สุ่มสี่สุ่มห้าไปแบบนี้ระวังจะโดนพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 14 เชียวนะ
คือนำข้อมูลเท็จเข้าระบบคอมพิวเตอร์ อันก่อให้เกิดความเสียหาย สร้างความตื่นตระหนก กระทบต่อสังคม มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนผู้ส่งต่อข้อมูลเท็จ โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลเท็จ ก็ถือว่ามีความผิดเท่ากับผู้กระทำผิดข้างต้น และมีอัตราโทษเหมือนกัน และหากข้อมูลนั้นทำให้บุคคล องค์กร หน่วยงานเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือว่าถูกดูหมิ่นเกลียดชัง จะได้รับโทษในความผิดฐานหมิ่นประมาท มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับอีกด้วย
แค่แชร์ข่าวแบบไม่เช็คโทษน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณมากนะที่เตือนสติ
หยุดส่งต่อข่าวลวงข่าวปลอม เช็คให้ดีก่อนแล้วค่อยแชร์
พอมาถึงวัดห้วยเงาะหรือว่าวัดอรัญวาสิการามค่ะแน่นอนเลยว่าจุดเด่นและก็พอเข้าประตูซุ้มวัดมาปุ๊บสิ่งที่ทำให้สะดุดตานั่นก็คือนี่เลยค่ะเป็นรูปปั้นของเงาะ ป่าซาไกซึ่งถ้าพูดถึงก็เป็น แบบ คนในสมัยบรรพบุรุษใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือ
มันเป็นสัญลักษณ์
ที่มา สัญลักษณ์ค่ะ
ของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านที่นี่เลยแสดงว่าเมื่อก่อนที่นี่ก็คือ
ครับ
เป็นป่าใช่ไหมคะ
อารันแปลว่าป่า
อ๋ออารันแปลว่าป่า อารันวาสิการามวาสิการามคือ
วัดบ้านป่า
อ๋อวัดบ้านป่าก็เลยเป็นสัญลักษณ์เป็นที่มาของวัดห้วยเงาะนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
บางคนนึกว่าต้นเงาะ
อ๋อไม่ใช่
แต่แท้ที่จริงไม่ใช่
อืม
คือเงาะตัวนี้คือเงาะที่มีชีวิต
ค่ะ
ในอดีตเมื่อ 300-400 ปีมานะ บริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของ คน พื้นเมือง
ค่ะ
ที่เขาเรียกซาไก
อืม
หรือเงาะ
ค่ะ
และข้างวัดเนี่ย ข้างวัดมีลำธารอยู่
อืม
ลำธาร เพราะเงาะเหล่านี้มาอาบน้ำ
อืม
ตอนเย็นๆก่อนจะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปพัก
ค่ะ
เขาเรียกตัวนี้ห้วย เป็นห้วยที่เงาะเขาลงไปอาบน้ำ
อืม อา
เลยชาวบ้านก็เรียกว่าห้วยเงาะ
เป็น ห้วยเงาะอ๋อมันเป็นพื้นที่
เป็นห้วยเป็นพื้นที่น้ำที่
อืม
เงาะเขามาอาบน้ำอ่ะ
อ๋อก็หมายถึงว่าบ่งบอกว่าที่เนี่ยเป็น ห้วยเงาะก็คือว่าเป็นลำธารเมื่อก่อนแล้วก็มีเงาะมาก็เลยเป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ในอดีตนั้น
ใช่ใช่ ใช่
ก็เลยเป็นที่มาของพื้นที่ที่นี่
เลยชาวบ้านก็ยังระลึกถึงคุณงามความดีของเงาะก็เอาเงาะมา
ค่ะ อืม
สร้างไว้เป็นที่ระลึก
ค่ะ
ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆได้รู้ได้เห็นว่าเงาะคืออะไร
อืม
นะครับนี่คือประวัติความเป็นมาของ
วัด
ห้วยเงาะ
ห้วยเงาะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังที่เรายืนอยู่นี่ก็จะเป็นในส่วนของศาลาการประเรียนก็เป็นอีก
อันนี้ศาลาการประเรียน
ค่ะ
บำเพ็ญกุศลต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเวลาทำในวัดมาตรงนี้
มีกิจกรรมของวัด
ทุกอย่างเลย
อืมค่ะ
ไม่ว่าวันพระวันอาสาฬหะ
อืม
วันเข้าพรรษาออกพรรษาอะไรต่างๆทุกอย่าง
อืมก็
เวลา
ค่ะ
ทำในนี้
ก็จะเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนที่ได้มาทำกิจกรรมทุกวันพระที่เกี่ยวข้อง
แต่ที่เห็นมันสวยอย่างนี้เป็นของรุ่นใหม่
ค่ะ อืม
ของรุ่นใหม่
ค่ะ
แต่ของรุ่นเก่านั้นมันเขาเรียก โรงโบนา
คือ
โรงอนุโมทนานะ
อ๋อค่ะ
หมายความใครจะมาทำบุญก็ไปทำบุญที่โรงโมนา
อืม
เขาเรียกสั้นๆอนุโมทนานั่นเอง
ก็คือ อนุโมทนานั่นเอง ก็มาสั้นๆฉบับย่อก็เป็นโรงโมนาก็คือโรงธรรมนั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ พอมาตอนหลังก็ท่านเจ้าวาดองค์ที่5เนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ขยายอีก
อือฮึ
นอกจากขยายโบสถ์แล้วมาขยายตรงนี้
อือฮึ อืม
ก็สร้างคล่อม
อืม โอเคค่ะนั่นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของข้างในกันค่ะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
เชิญขึ้นด้านบนเลยมา
สถานที่ที่เป็นการรวมตัวกันของพุทธศาสนิกชนนะคะที่ได้เข้ามาทำกิจกรรมทุกวันพระแล้วก็กิจกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ในส่วนของหน้าวิหารหลวงพ่อสีแก้วค่ะต้องถามลุงพงก่อนเลยนะคะว่าวิหารหลวงพ่อสีแก้วเนี่ยค่ะมีความสำคัญกับพี่น้องชาวห้วยเงาะตรงนี้ยังไงคะ
ครับ วิหารหลวงพ่อสีแก้วเนี่ย
ค่ะ
คำว่าหลวงพ่อสีแก้วเนี่ย คือท่านเป็นอดีตท่านเจ้าวาดวัดห้วยเงาะ องค์ต้นๆเลย
ค่ะ
นะแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของ ชาวพุทธในห้วยเงาะ ทุกคนทุกบ้านเลย
ค่ะ
นะท่านเป็นพระที่เป็นเกจิอาจารย์ที่ บุคคลเคารพนับถือ จนกระทั่งปัจจุบันนี้
ค่ะ
คนต่างดินต่างถิ่นต่างแดนก็มาเคารพนับถือท่านเลยเราตั้งชื่อวิหาร หลังนี้เป็นชื่อของท่านเลย กุฏิ วิหารหลวงพ่อสีแก้ว
ค่ะแล้วเดี๋ยวพอเราเข้าไปด้านในเนี่ยค่ะจะมี รูปเหมือนท่านอยู่ด้วยไหมคะ
อยู่มีอยู่หมายความว่าภายในทั้งหมดนะ
ค่ะ
ท่านเจ้าวาดทั้งหมด7รูปเนี่ยอยู่ในนี้หมดเป็นหล่อเป็นรูปเหมือน
อ๋อไม่ใช่มีแค่
ไม่ใช่มีองค์เดียว
อ๋อโอเคค่ะดันเดี๋ยวมาถึงที่วัดห้วยเงาะแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะต้องเข้าไป กราบไหว้สักการบูชานะคะในส่วนของ วิหารที่หลวงพ่อสีแก้วค่ะเดี๋ยวจะให้ลุงพงษ์นะคะนำพี่ซ่อนไปเลยค่ะ
ได้เลยได้เลยครับได้เลยไป
ค่ะเดี๋ยวชี้ท่านออกมา
อันนี้องค์หลวงพ่อสีแก้ว
ค่ะ
นะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ค่ะ
นอกนั้นศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแหละแต่ถือว่านี่คืออดีต
ค่ะ
รูปเหมือนของอดีตท่านเจ้าวาดที่ วัดห้วยเงาะแห่งนี้ อันนี้เป็นองค์ที่6องค์ที่6นะ
ค่ะ
ชื่อ พระสุธี
อืม
พระสุธี
ค่ะ
เป็นคนใน เป็นลูกหลานของคนห้วยเงาะนี่แหละ นะ โดยที่ท่าน องค์ที่5ไปนิมนต์มา ให้ รักษาการ แทนองค์ที่5ถ้าองค์ที่5สิ้นบุญไปเมื่อไหร่ ก็ให้องค์เนี้ย เป็นท่านเจ้าวาดแทน เพราะฉะนั้นองค์ที่5คือองค์โน้น องค์ที่5เขาเรียกว่าพ่อท่านพุทธชาวบ้านเขาเรียกพ่อท่านพุทธ ชื่อจริงๆชื่อเต็มๆคือ ศรีพุทธ ฐานิโย แต่พอได้รับสมณศักดิ์เป็น ท่านพระครู ไพศาลถาวรกิจ พระครูไพศาลถาวรกิจเป็นเจ้าอาวาส องค์ที่5องค์นี้เป็นเกจิอาจารย์ ไม่ใช่ท่านเจ้าวาด แต่เป็นเกจิอาจารย์เป็นพระ ในวัดห้วยเงาะ ที่เขาเรียกว่า ตาหลวงเขียว
อีกหนึ่งสถานที่สำคัญของวัดห้วยเงาะก็ที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะ พระธาตุเจดีย์พุทธอรัญวาสีมณีโชติค่ะลุงพงษ์ค่ะตรงนี้สร้างขึ้นมานานแล้วยังคะ
ถ้าจะ
พระธาตุเจดีย์ค่ะ
นับปีก็ได้ประมาณ2 ปีกว่าๆ
ก็เพิ่งเองตรงนี้
2 ปีกว่าๆ
ค่ะ
ซึ่งแต่เดิมนะแต่เดิมมันตรงเนี้ย
ค่ะ
มันเป็น ที่เก็บอัฐิ ของบรรพบุรุษของเรา ซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์ก่อนๆ
ค่ะ
เขาเก็บไว้เป็นมันเป็นสถูปเล็กๆทำด้วย ปูนทำด้วยดินอย่างเนี้ยมันชำรุดไป
ค่ะ อืม
พอชำรุดไปท่านเจ้าวาดก็มีความคิดว่าเอ๊ะจะเอา สถูปอันนี้ไปไว้ที่ไหน
ค่ะ
ในที่สุดท่านคิดออกว่าเราน่าจะสร้างเจดีย์ เป็นพระธาตุและก็เอา เศษวัสดุเศษ กระดูกของอดีตท่านเจ้าวาดก่อนๆน่ะที่อยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ไว้ข้างล่างพระเจดีย์นี้
อ๋อ
เลยเอาทุกอย่าง ของท่าน ที่ว่าหลวงพ่อสีแก้วด้วยซึ่งอยู่ในโบสถ์นั้นเอามาลงใส่ในนี้หมดเลย
ค่ะ
นะแล้วก็พอทำเสร็จ ก็ตั้งชื่อ
ค่ะ
ตามที่เห็นนี่แหละ พระธาตุเจดีย์ พุทธอรัญญวาสีมณีโชติ
ค่ะ
ที่คำว่าอย่างนี้ก็เนื่องจากว่า เจ้าภาพที่เป็นประธานในการจัดสร้างเนี่ย ท่านสมนึก
ค่ะ
มณีโชติ ท่านเป็นเจ้าของบริษัทปาล์มที่บ่อทองนั้น
ค่ะ
ที่อยู่ โคกอบ่อทองตรงนั้นแหละมาเป็นเจ้าภาพให้
ค่ะ
ทอดกฐินให้2 ปี
อืม
ก็สร้างเสร็จไป2.4 ล้าน
ค่ะ
หรือ2.7 ล้านนะ2.7 ล้าน ก็เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ก็ได้
อันนี้เอาจริงๆมันก็ยังมีชื่อของวัดอรัญวาสิการามอยู่นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นพุทธอรัญวาก็มีความเกี่ยวข้องกับในส่วนของวัดอยู่เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่อรัญญวานี่คือวัด
ค่ะ
ห้วยเงาะของเราชื่อมันวัดอรัญญวาสิการาม
ค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของ พระธาตุเจดีย์เนี่ยค่ะด้านบนมีพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
ประดิษฐานอยู่ไหมคะ
อยู่ครับอยู่ข้างบนอยู่บนยอดเนาะ
ค่ะ อ๋อ
อยู่บนยอด
อันนี้เราก็ได้อัญเชิญมาจากที่ไหนคะ
ก็เดิมๆอ่ะท่านก็ได้รับมาจากพระสังฆราชและก็มาเก็บเอาไว้ได้มาสมัยท่าน เจ้าวาดองค์ก่อนโน้น มาเก็บไว้บนโบสถ์
ค่ะ
บนพระอุโบสถแห่งนี้ แล้วก็จากนั้นก็ท่านก็คิดจะทำยังไงให้มันสมศักดิ์ศรีพระธาตุนะพระธาตุคือ คล้ายๆกระดูกของพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ
ควรจะมีที่สำหรับ โดยเฉพาะ
ค่ะ
เลยก็คิดกันออกมาสร้างเป็นพระธาตุเจดีย์ขึ้นมา
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ความศรัทธานะคะของพี่น้องในพื้นที่ของวัดห้วยเงาะนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแล้วพื้นที่ตรงนี้ค่ะก็ยังเป็นที่เก็บ อัฐินะคะของอดีตเจ้าอาวาสทุกองค์ทุกรูปณที่นี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ และต่อไปแต่ก็มาเก็บไว้ตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในไหมคะ
เดี๋ยว เชิญเลยครับเชิญครับ
สาธุ ประวัติของวัดห้วยเฮาะหรือชื่อเป็นทางการก็วัดอรัญญวาสิการามนะ ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งพลาอำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีนะ ก็ถือว่าเป็นวัดที่อยู่ใน ใจกลางของชุมชนไทยพุทธ 3 หมู่บ้าน คือหมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งพลาหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งพลาและหมู่ที่ 5 ตำบลปากล่อนะ ก็ถือว่าเป็นชุมชนไทยพุทธ ที่มีความ เข้มแข็งชุมชนหนึ่ง นะ ซึ่งมีเนื้อที่ก็ประมาณ 11 ไร่ 1 งาน 53 ตารางวา นะ พื้นที่โดยรอบก็มีกำแพงขอบชิด รั้วรอบขอบชิด นะ <coughs> ซึ่ง เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยพ.ศ. 2200 ซึ่งถ้านับรวมปัจจุบันก็ 300 กว่าปีแล้ว และได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อ ปีพ.ศ. 2319 เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม นะ ก็เป็นวัด ชื่อเดิมเป็นชื่อ วัดห้วยเฮาะนะ ที่ชื่อวัดห้วยเฮาะก็ว่า บริเวณถิ่นแถบนี้แต่ก่อนถือว่าเป็นที่อยู่ของพวกเงาะซาไก่แล้วก็มีลำธารอยู่ที่ ริมวัดนะซึ่งปัจจุบันก็มีคลอง ติดคลองอยู่ ซึ่งเป็นลำธาร ลำคลองอยู่ทางทิศเหนือ ของวัด ต่อมาเมื่อสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ประมาณ ปี 2484 ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นทางการ ว่าวัดอรัญญวาสิการาม นะ ในสมัยนั้น วัดห้วยเฮาะก็ถือว่าเป็นวัดที่ เป็นชุมชนเข้มแข็งวัดหนึ่ง โดยเฉพาะ เกียรติบัตรที่เคยได้รับเป็นวัด ส่งเสริมสุขภาพ เป็นวัด หมู่บ้านรักษาศีล 5นะ วัดส่งเสริมสุขภาพก็ในปี 2555 วัด หมู่บ้านรักษาศีล 5ก็ในปี 2560 ซึ่งทางวัดเนี่ย ก็มีกิจกรรมประเพณีในการเผยแผ่ ด้านพระพุทธศาสนา มาตลอดทั้งปี กิจกรรมสำคัญก็ตามปฏิทินของวัดก็มี 22 รายการเหมือนกัน โดยก็เริ่มตั้งแต่วันขึ้นปีใหม่วัน ทำบุญ ให้กับผู้มีพระคุณนะวันสำคัญของชาติ และประเพณีกรรมทาง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็ไม่มี ทำกันโดยมาตลอด นะ ทั้งปี ซึ่งอาศัยความ สมัครสมานสามัคคีนะของคนในชุมชนนะได้ร่วมด้วยช่วยกัน ก็ถือว่าเป็นวัดที่เป็นจุดศูนย์กลาง ศูนย์รวมจิตใจของ ประชาชนในแถบนี้และบริเวณใกล้เคียง การที่ว่าเราได้ <coughs> รับเกียรติบัตรหรือว่า อะไรต่างๆก็เกิดจากการที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ดำเนินกิจกรรม ประเพณีทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน จากวัดและก็ ประชาชนในพื้นที่นะและก็หน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ทางด้าน ฝ่ายปกครองก็ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลทุ่งพลา ก็ให้ความสนับสนุนในด้าน กิจกรรมหรือประเพณีอะไรของทางวัด จะเห็นว่าวัดก็ มีบริเวณพื้นที่ที่ สะอาดและมีเสนาสนะที่ ค่อนข้างจะดู เรียบร้อยดูดีเพราะทางวัดก็ได้มีการปรับปรุงปฏิสังขรณ์อยู่ เรื่อยมาเป็นประจำไม่เคยขาด ตรงไหนที่ชำรุดทรุดโทรมสึกหรอก็ทางวัดก็ได้มีการบูรณะปรับปรุงมาอย่างสม่ำเสมอ ดังที่ เห็น บริเวณวัดนะก็ถือว่ามีความร่มรื่นและก็มีความสะอาด สำหรับในส่วน นี้ก็อาศัยจากทางวัดนะ ได้มีการ ให้ธรรมะกับ ญาติโยมพุทธบริษัทที่มาในวัดโดยเฉพาะใน ช่วงวันพระ นะ 8 ค่ำ 15 ค่ำ และเทศกาลต่างๆก็มีการแสดงพระธรรมเทศนา มีการประพฤติปฏิบัติการให้แนวคิดในการดำเนินชีวิต ในการอยู่ร่วมกัน ตามหลักพระพุทธศาสนา นะถือเป็นหลักสำคัญ นะในการอยู่ร่วมกัน ก็ทำให้ทางวัดก็มีความเจริญก้าวหน้ามา โดยลำดับในทางความเป็นอยู่ร่วมกัน และด้าน เสนาสนะ พื้นที่ของวัด หลักธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนาที่เราก็ใช้กันอยู่ในวัดโดยเฉพาะเรื่อง ศีล เรื่องทาน การให้ โดยเฉพาะในเรื่องของ สังฆวัตถุสี่นะคือการ เป็นธรรมะที่มีความยึดเหนี่ยว จิตใจของชุมชน ระหว่างวัดกับบ้าน กับญาติโยม โดย เราจะมีการให้ทานร่วมกันนะ ทางวัดก็ มีส่วนให้ธรรมะญาติโยมญาติโยมก็ได้มา อุปถัมภ์ค้ำชูวัดช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆ หรือว่าเป็นทานข้อหนึ่ง การอยู่ร่วมกันโดยใช้ หลักคำพูดแบบปิยวาจา นะก็ถือว่า เป็นหลักธรรม เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจซึ่งกันและกันระหว่างวัดกับบ้านส่วนหนึ่ง แล้วก็มีการทำประโยชน์ร่วมกันอรรถประโยชน์ ซึ่ง วัดกับบ้าน อาศัยมีกิจกรรมอะไรก็ได้ร่วมมือร่วมแรงใจ วัดส่วนหนึ่งแล้วก็บ้านส่วนหนึ่ง แล้วก็การวางตนของคนในชุมชน ก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักชุมชนคุณธรรม เลยทำให้ ทางวัดก็ได้อยู่ร่วมกันอย่าง ผาสุกดังที่ ประจักษ์อยู่ปัจจุบันนี้ครับ ก็มีสังฆวัตถุสี่แล้วก็
สังฆวัตถุสี่มีอะไรบ้างคะสัง
เกี่ยวกับเรื่องของ ก็มีทานมีปิยวาจาแล้วก็อรรถประโยชน์คือการ สร้าง คุณประโยชน์สร้าง ประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็การวางตนในชุมชน ให้มีความสม่ำเสมอ เหมือนกันครับ
อันนี้เราก็มาอยู่อีกหนึ่งส่วนสำคัญที่อยู่ในวัดนั่นก็คือบ่อน้ำที่มีอายุถึง100กว่าปีเหรอคะลุงพงษ์ค่ะตรงนี้มีความสำคัญแล้วก็น้ำอ่ะมันช่วยอะไรคนในชุมชนและทำไมมาตั้งอยู่ที่วัดนะคะ
ครับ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  ตอนที่เขาสร้างวัดใหม่ๆหรือสร้างบ้านใหม่ๆทุกคนทุกแห่งต้องมีบ่อน้ำ
ค่ะ อา
เพราะนั้นบ่อน้ำนี้อยู่ประจำวัด
ค่ะ
ห้วยเงาะมา สมัยที่แรกๆอ่ะเหมือนลุงเนี่ย80 ปีแล้ว
ค่ะ
บ่อนี้มันเกิดก่อน
อืม
นะเกิดก่อนมันเป็นบ่อดิน
ค่ะ
มันบ่อดินธรรมดาเวลาชาวบ้านต้องการน้ำก็มาตัก
อืม
เอาไปใช้ ถ้าจะนับอายุก็เนี่ยอายุตามที่ได้เนี่ย
100กว่าปีแล้ว
แต่มันมีเหตุ ตั้งชื่อขึ้นมาใหม่
ค่ะ
เรียกบ่อยายเขียด
เพราะว่า
ยายเขียดยายเขียดเขียดนี่คือชื่อคน
ค่ะ
ชื่อเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงนั้นอยู่ประมาณป.3 ลุงก็อยู่ป.3 ป.4 แหละ
ค่ะ
มันตกบ่อนี้
อืม
บ่อมันไม่มีขอบอ่ะ
ค่ะ
พอตกลงไปคนข้างเคียงเห็นทันทีก็ได้มาช่วยกันทันไม่ตาย
อ้อ
เลยติดชื่อว่าบ่อยายเขียด
แต่จริงๆก็คือบ่อที่มีอายุตั้งแต่แรกเลยก็ลึกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนี้ยังใช้ได้ดีอยู่นะ
อืม ค่ะปัจจุบันก็คือน้ำนี่ก็ใช้แค่ในวัด
ใช้ภายในบริเวณนี้ที่รดน้ำต้นไม้รดอะไรต่างๆเนี่ย
อื มค่ะ
กดปั๊มปลดสวิตช์ปั๊บทำงานเลย
อืม นี่ก็เป็นที่มาว่าบ่อที่มีอายุ คู่มากับวัด
ครับครับ
หลังวัดอีกเพราะวัดนี่ก็300กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
ก็น่าจะหลังวัดแหละ
ค่ะ
หลังวัดเพราะวัดเนี่ย300 กว่าปีแล้ว
อืมกับ
อันนี้มาขุดทีหลัง
นี่บ่อยายเขียดนะคะมีอายุมากกว่าเราสองคนอีก
บ่อยายเคียน โอเค นะครับ
ค่ะสำหรับใครที่เกิดวันไหนนะคะก็สามารถมาสักการะมากราบไหว้พระประจำวันเกิดได้ใช่ไหมคะลุงพงษ์คะเพราะว่าในส่วนของวัดห้วยเงาะเองก็มีเนี่ยพระประจำวันเกิดให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามากราบไหว้บูชาใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิด
ครับ ครับ
ค่ะ
คือท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านดม
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าทุกคนมีวันเกิด
ค่ะ
ไม่ว่าคนหนึ่งคนใด เขามีวันเกิดของเขาเพราะนั้นถ้าเข้ามาในวัดนี้แล้ว
อืม
พระประจำวันเกิดจะคุ้มครอง
อืม
ก็มาเคารพสักการะ ท่องคาถาประจำวัน
ค่ะ
นะ ตรงนี้เดิมอ่ะ สังเกตข้างในไหม
ค่ะมีต้นโพ
มีต้นโพ
ค่ะ
ต้นโพนี้ต้นนี้มาจากอินเดีย
อื
ท่านสุธี
ม ค่ะ
เป็นคนเอามาแต่ต้นมันใหญ่มากเมื่อก่อนนะต้นมันใหญ่มาก
ค่ะ
เรากลัวว่าถ้าปล่อยไว้ตามธรรมชาติเราจะคุมไม่อยู่ มันจะใหญ่
ค่ะ
เลยในที่สุดท่านก็คิดเอาถ้างั้นก็ ทำแบบคุมไว้ก่อน คุมไว้ก่อนคืออย่าให้มันโต ก็ทำเป็นร่มขึ้นมา แล้วก็เดินไปตามวัดเดินไปตามซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็จะไปเจอพระประจำวันของเรา
ค่ะ
เราก็สักการะมีคำกล่าวบูชาอยู่แล้ว
ค่ะ
ทุกวัน
ค่ะ
เนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ ทำให้คนมาและมีจิตใจสบาย
ค่ะ
นะครับ
นี่คุณผู้ชมในเมื่อพี่ส้นมาเยี่ยมชมมาสักการะบูชาในส่วนของวัดห้วยเงาะแล้วเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตค่ะพี่ส้นเกิดวันศุกร์ก็ต้องมาบูชาในส่วนของพระวันศุกร์
ครับครับได้เลยได้เลยมีคำกล่าวบูชาไว้แล้ว
ฝากด้วยนะ เรื่องนี้ต้องเงียบที่สุด
ไม่มีปัญหาค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้
การทุจริตเป็นภัยทำลายความยุติธรรมในสังคม เรามีทางเลือกที่จะหยุดมันได้ แล้วคุณล่ะ เลือกปฏิเสธเพราะความถูกต้องที่ดีกว่ากันเถอะ หยุดทุจริตวันนี้เพื่อสังคมที่โปร่งใสและยุติธรรม
ทุกโข พาเลหิ สังคโม หมายถึง คบคนพาลนำมาซึ่งความเดือดร้อน ค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดต้นแบบวัดตัวอย่างค่ะในเรื่องของหมู่บ้านรักษาศีล 5แล้วก็รวมไปถึงวัดส่งเสริมสุขภาพดีนะคะที่วัดอรัญวาสิการามหรือว่าวัดห้วยเงาะค่ะที่พึ่งทางใจของพี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่ของบ้านห้วยเงาะอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะครั้งต่อไปนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเรียนรู้หลักธรรมคำสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นและพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ไหนต้องติดตามรับชมกันในรายการคนครองธรรมในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ